เอาละครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับก็ช่อง NONPOR Channel นะครับช่องนี้ก็ มาแบบรวดเร็วกันเลยมาเนี่ยอะ นำเสนอครับเมนูเป็ดนะครับมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเป็ดพะโล้นะต้มใส่เครื่องพะโล้เนาะพี่น้องเนาะอ่านี่เป็ดประมาณ ใส่ประมาณโลกว่าๆนะครับเป็นเป็ดไข่นะครับนะเป็ดไข่ที่ว่าเอ่อเกษียณแล้วนะวางสั่นไปอิสระ <laughs> เป็นเป็ดไข่นะนะบ่แม่นเป็ดปักกิ่งเป็ดเทศเป็นหยังเด้อนี่สิตัวน้อยจักหน่อยนะเอามาลาบก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้ไปก่อน ส่วนเครื่องที่เราจะเตรียมกับ นี่ครับพวกผักหอมกระเทียมต้นหอม นะครับแล้วก็ขิงครับ เห็ดหอมนะครับ พริกแห้งอ่าอ่ะ นำกันเลยมาเลยอันดับแรกครับ นี่ครับ นำขิงมาซอยก่อนเลย เห็ดหอมนะครับ อืม ครึ่งหนึ่งก็จุโหลด เครื่องพะโล้นะครับเนี่ย ใส่ลงไปเลย ผงพะโล้ครับ ซีอิ๊วดำ เกลือ เอาเป็ดลงได้ ยอมสีนิดนึง อ่ะเติมน้ำลงไปเลยครับนี่ อ่ารอจนกว่ามันสิเปื่อยนะครับนี่ครับเฮ็ดบ่ยากดอก ต้มเครื่องพะโล้ซิครับบ่แม่นต้มพะโล้ สูตรนั่นเนาะอ่า อ่าใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ ลืมใส่ว่าหั่น <laughs> โอ้โหนี่ก็ประมาณเกือบ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ทานจนเบิดก็ถุง ถุงหนึ่งทานเบิดถุงหนึ่งนะ ถุงหน่อยนะ เปื่อยแล้วครับสีสันก็ดำขี้มีเลยแบบนี้โอ้ยเป็ดพะโล้เนาะนะ ที่นี่เขาก็ ตักเอาน้ำมันนี่ครับน้ำที่เขา ตุ๋นเป็ด เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มครับ มาปรุงเครื่องโดยการใส่กระเทียมครับผมกระเทียมสับเนาะ ใส่ตามชอบเลยครับ ผมมักหลายๆนะ มักแบบใส่ใจไปเลย พริกครับผมพริกแห้ง อ่าต้นหอมครับ แล้วแต่สูตรเนาะแต่ว่า อ่าน้ำ ที่เราปรุงแต่ที่แรกแล้วครับมันเข้มข้นอยู่แล้วนะครับนะ เฮ็ดไปอืดน้ำลายไปครับนี่ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่นี่ อ่ะเอาเป็ดขึ้นไปพักไว้จักหน่อยครับมันร้อน มา จัดการสับเป็ดกันก่อนนะครับ เป็ดเป็ดน้อยน่ารักของเรา นี่ตัดคอปัดโหลด โอ้ เครื่องเทศข้างในโตนี่ย่างหลายเลยครับนี่ โอ้ อ่าอย่าตกใจกันนะครับอันนี้หัวเป็ดนะครับบ่แม่นหัวกระจระเข้เด้อ <laughs> มันคือกันนะเนาะหัวมันยาวกันเนาะมันซับเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเนื้อข้างในนี่สีนุ่มสีเดียวออก ชมพูชมพูนะครับแต่ข้างนอกหนังก็สีถือเครื่องเทศจัดการไปก็สีแหล่ๆจักหน่อยนะ นี่ช็อตเด็ดของเราปุ้ย คักหลายมาซิมเบิ่งกันนะพี่น้องวันนี้ โอ้ อืม นุ่มไม่ดีครับ นี่น้ำจิ้มนี่เออซาก็เขานี่สุดยอดเลยนะ เป็ดดิโก <laughs> ว่าดิ อืม มันภาษาใจนะ โอ้พริกนี่สุดยอดเลย อืม ว้าว ถึงจะข้างนอกจะดำแต่ข้างในโอ้โห เบิดคำอธิบายบุ้ยแสบแห้ง อืม เนื้อเปื่อยๆหอมๆเนาะ หอมกลิ่นพะโล้ อันนี้เป็นเห็ดหอมครับนี่ เห็ดหอม ดากดาก ดากเป็ด ถ้าบุรีรัมย์นี่ก็จะมี ดังๆกับดากเป็ดคูเมืองนะพี่น้องนะถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาก็ แวะไปซิมเบิ่งก็ได้อยู่คูเมือง มีหลายหม่องโพดเดี๋ยวนี้ในบุรีรัมย์นี่อู้หลายคัก อืม อืม เป็นได้ทั้งน้ำจิ้มกับน้ำซุปก็ได้มารสชาติมันกลางๆครับ นุ่มอีหลี เห็ดตามเลยเห็ด อืม ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บผ้าแล้วบ่ครับนั่งเบิ่ง อยู่นี่ เดี๋ยวฝนตกห้ำเก็บบ่ทันเด้เบย คันกินบ่สุภาพจั่งใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนัวๆแบบนี้ก็อย่าถือสากันอืม เว้าดูหลายสิว่า <laughs> พู้นน่ะเสียงเกียงขาดห้องฝนสิมาแล้ว อืม อันนี้น่องล้วนๆเลย เนื้อเต็มๆ บูคำใหญ่โพด <laughs> โอ้ โอ้ ให้มาซิมปีกตรงนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บร่วมกันโอ้พริกอะ อยู่ไกลจักหน่อยเนาะเนี่ยบ่เห็น มันบังนี่ งับส่วนเลยล่ะ สุดยอดเลย อ่านำข้อเบิ่งบัดนี้ อืม โอ้ เป็ดดำ <laughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องกินของดำ เด้อ อ้าวดากยังมาเบิดติเนี่ย อืม ผู้ใดมักทางดากเออมัก <laughs> มักกินดากเออ วิ่โจก็ได้ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับนะ อืม อืมเสียดาย เด้อผู้ใดสิกินหัวเป็ดจงมาให้อยู่ จัดคอต่อครับโอ้ยขอต่อขอต่อ โอ้ ไม่แห้ง สมกับเห็ดโดนครับ เปลี่ยนเบิร์ดอร่อย <laughs> อ่ะจัดปีกจังหน่อยก่อน พี่น้องได้รับชมจังหน่อยกัน ส่วนหน้าเอิกนี่บ่ค่อยมักปานใดครับมักกินแต่ปีกกับน่อง น่องเมีย อ่ะ บ่มี <laughs> บ่เล่น บ้าซะเลยจัดเบิ่งซะเลยได้ดิเนาะ ฟาดโป้งหมด โอ้มาคักมาแน่เถอะเนาะอาซีแรงคันนี้เนาะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ โอ้ย คันเดียวๆล่ะพี่น้อง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่ ว้า กินยากแค่ต้นเนี่ย อือฮึ เอาละเนาะพี่น้องเนาะ อ่า จวดกันพอประมาณแล้ว อืมก็แถมเนี่ยจังนะ อืม โอเคแล้วครับเนาะสำหรับเป็ดนุ่มๆเปื่อยๆหอมๆนะพี่น้องเนาะนะสุดท้ายนี่ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะถ้าท่านใดที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี ใหม่ๆก็อ่ายังไม่ได้กด Subscribe นะพี่น้องเนาะอ่า NONPOR Channel ก็ต้องขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะนะกดกระดิ่งนำนะครับเนาะนะ แซ่บๆนัวๆกันแบบนี้ครับอ่ะก่อนจากกันไปครับสุดท้ายนี่ก็นะครับเนาะขอให้พี่น้องที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็จะเจ็บจะจนนะครับขอให้ทุกคนรวยๆร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องได้เรามาแซ่บๆนัวๆกันทั้งซี่ครับคลิปหน้าครับผมโอเคครับสวัสดีครับ บายครับ